สำหรับทิศทางราคาทองคำในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าราคาเนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างมากมีหลายปัจจัยครับกลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำราคาเนี่ยมีความผันผวนหรือมีการแกว่งตัวในระดับสูงนะครับถ้าวัดจากระดับสูงสุดมาที่ระดับต่ำสุดของทองคำมีการแกว่งตัวประมาณ100เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขณะที่วันศุกร์ราคาทองคำเนี่ยมีการปิดตลาดไปอ่อนตัวลงประมาณ82เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับโดยราคาเนี่ยลงมา low หรือแตะระดับต่ำสุดบริเวณ 2,286 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ปิดไป 2,293 เหรียญซึ่งหลุดระดับ 2,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมานะครับ ทองคำได้รับแรงกดดันจากหลายปัจจัยครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของข้อมูลที่มีการเปิดเผยว่าเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาธนาคารกลางจีนหยุดหรือชะลอในส่วนของการเข้าสะสมทองคำหลังจากสะสมทองคำหรือซื้อทองคำต่อเนื่อง 18 เดือนติดต่อกันครับ นอกจากนี้วันศุกร์ที่ผ่านมาทองคำยังลดระดับหรืออ่อนตัวลงต่อนะครับ หลังจากมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรซึ่งเป็นตัวเลขตลาดแรงงานชุดสุดท้ายก่อนที่จะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในสัปดาห์นี้ครับทางนี้เนี่ยตัวเลขตลาดแรงงานออกมาสูงกว่าครั้งที่ผ่านมาและก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ตัวเลขตลาดแรงงานหรือ Non-Farm ที่อยู่ในระดับแข็งแกร่งเป็นปัจจัยกดดันให้นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้น้อยกว่าที่เคยส่งสัญญาณเอาไว้นะครับประกอบกับสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐภาพดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเลือกที่จะมีการแบ่งทองคำออกขายหรือเลือกที่จะขายทองคำออกมาก่อนก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐครับทางนี้นะครับต้องบอกว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์นี้จะมีการเปิดเผย Economic Projection ซึ่งเป็นการเปิดเผยรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจโดยรวมซึ่งเป็นการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยในปีนี้และก็เป็นการคาดการณ์ GDP อัตราการว่างงานรวมทั้งเงินเฟ้อในปี 2024 นี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย Economic Projection เปิดเผยไตรมาสละ1ครั้งซึ่งไตรมาสที่1หรือ Economic Projection ของเดือนมีนาคมนะครับมีการบ่งชี้ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย3ครั้งในปีนี้ครับ แต่ภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงและความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดรวมทั้งผู้ว่าการเฟดนะครับทำให้ตลาดมีการคาดการณ์ว่า Economic Projection อาจจะเห็นการขยับขึ้นของ Fed Fund Rate หรือ Dot Plot ที่มีการขยับขึ้นมาจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งหรือเพียงแค่ 2 ครั้งหรือถ้าแย่มากๆเนี่ยเฟดอาจจะส่งสัญญาณปรับลดดอกเบี้ยเพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยลบกดดันราคาทองคำนะครับและทำให้นักลงทุนเลือกที่จะมีการแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับอย่างไรก็ตามนะครับทองคำในช่วงต้นสัปดาห์นี้ยังคงได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมครับหลังจากประธานาธิบดีฝรั่งเศสคุณเอ็มมานูเอลมาครองมีการประกาศยุบสภานะครับหลังจากพรรคของเขาเนี่ยพ่ายแพ้ในส่วนของการเลือกตั้งสภายุโรปครับปัจจัยดังกล่าวทำให้สถานการณ์การเมืองในฝั่งยุโรปซึ่งมีการเลือกตั้งสภายุโรปไปนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีความผันผวนมากขึ้นและก็ความผันผวนทางการเมืองในฝั่งฝรั่งเศสซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นๆในกลุ่มสหภาพยุโรปมีความผันผวนหรือมีความเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่กลับมากดดันทองคำเพราะว่าการประกาศยุบสภาดังกล่าวทำให้ เกิดการทิ้งตัวลงหรือการอ่อนตัวลงของสกุลเงินยูโรหลังจากความผันผวนหรือการปั่นป่วนของ สถานการณ์การเมืองในฝรั่งเศสนะครับที่มีการประกาศยุบสภาทำให้ยูโรเนี่ยร่วงลงหรือมีการปรับฐานลงก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่กลับไปดันให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นแล้วก็กลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำเพิ่มเติมครับภาพดังกล่าวเนี่ยจะเห็นนะครับว่ามีแต่ปัจจัยลบกลับเข้ามากดดันทองคำทั้งสิ้นดังนั้นเนี่ยการที่ทองคำทิ้งตัวหรือเป็นการอ่อนตัวลงมาแรงๆนะครับ YLG ยังประเมินว่าอาจจะเห็นการเด้งกลับหรือการ rebound กลับของราคาทองคำได้บ้างแต่การเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับถ้ายังคงขาดปัจจัยพื้นฐานที่เป็นปัจจัยบวกกลับเข้ามาสนับสนุนนะครับก็อาจจะทำให้การเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับของราคาเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดครับ YLG แนะนำจับตาดูในส่วนของแนวต้าน 2,315 2,333 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคาเด้งกลับในระดับจำกัดหรือไม่ผ่านแนวต้านในส่วนของโซนดังกล่าวแนะนำทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับสำหรับทองไทยเนี่ยต้องบอกว่าโชคดีนะครับที่ดอลลาร์แข็งแล้วบาทกลับมาอ่อนค่ามากๆเราเห็นค่าเงินบาทมีการขยับขึ้นมาแถวๆระดับ 36 บาท 90 สตางค์ซึ่งเป็นการอ่อนค่าขึ้นมาจากระดับ 36 บาท 40 36 บาท 50 ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับดังนั้นทองไทยก็เลยอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่เยอะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่ Gold Spot หรือทองต่างประเทศที่เป็นการทิ้งตัวลงมาแรงๆก็ทำให้ทองไทยเสียทรงเหมือนกันนะครับดังนั้นทองไทยจึงมีแนวต้านระดับ 4,500 4,800 บาทต่อบาททองคำถ้าเห็นจังหวะของการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับแบ่งขายก่อนแล้วก็ไปรุ้นผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในกลางดึกของคืนวันพุธนะครับดูว่าเฟดจะมีการประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้กี่ครั้ง1ครั้งหรือ2ครั้งนะครับถ้ามีการลดดอกเบี้ย2ครั้งก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำมีโอกาส rebound หรือมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้บ้างแต่ถ้าเฟดส่งสัญญาณผ่าน dot plot ผ่าน Fed Funds Rate ว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยเหลือเพียงแค่ครั้งเดียวในปีนี้นะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะกลับมากดดันทองคำให้มีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสย่อตัวลงต่อได้ครับดังนั้นอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนนะครับในระยะสั้น YLG แนะนำจับตาแนวรับบริเวณ 2,286 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ราคาทองคำลงมาชนและเด้งกลับหรือฟื้นตัวกลับในช่วงสั้นนะครับแล้วก็แนวรับระดับ 2,277 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนพฤษภาคมครับระดับดังกล่าวเนี่ยถ้าทองยังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ได้นะครับน่าจะเห็นจังหวะของการฟื้นตัวกลับหรือการเด้งกลับของตัวราคาครับทั้งนี้หากพิจารณาทองคำในระดับรายเดือนนะครับเรายังพบว่าทองคำในเดือนพฤษภาและเดือนเมษายนที่ผ่านมายังมีการยกโลหรือยกระดับต่ำสุดในระดับรายเดือนขึ้นนะครับดังนั้นถ้าโลหรือระดับต่ำสุดของทองคำในระดับรายเดือนยังถูกยกขึ้นหรือไม่ต่ำกว่าระดับ 2,277 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของเดือนพฤษภาคมหรือเดือนที่ผ่านมานะครับภาพทองคำในระดับรายเดือนเนี่ยยังคงมีภาพของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway up ในระดับระยะกลางนะครับดังนั้นแม้ว่าภาพทองคำในระดับรายวันรายสัปดาห์จะเป็น sideway down แต่ระดับรายเดือนเนี่ยยังเป็น sideway up อยู่ก็ยังพอที่จะมีลุ้นจะเห็นจังหวะของการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับของตัวราคาทองคำในระดับ ที่ค่อนข้างมากได้อยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามราคาเกิดหลุด 2,277 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ภาพทองคำในระยะกลางหรือในระดับรายเดือนเนี่ยจะมีโมเมนตัมที่เป็นบวกลดลงนะครับถ้าใครจะเข้าซื้อทองคำอาจจะต้องชะลอดูการสร้างฐานหรือชะลอการเข้าซื้อออกไปก่อนครับทั้งนี้ประเมินแนวรับเป็นทองไทยนะครับ 2,286 ประมาณ 40,000 บาทต่อบาททองคำ 2,277 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ประมาณ 29,850 บาทต่อบาททองคำครับระดับดังกล่าวใครที่ขายทองคำออกไปแล้วแล้วราคาเกิดอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วสามารถทรงตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ได้ก็พิจารณาโซนแนวรับดังกล่าวในส่วนของการเข้าซื้อหวังทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับในช่วงสั้นได้ครับในช่วงนี้ยังมีการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับในฝั่งยุโรปและก็ในฝั่งสหรัฐให้จับตาดูนะครับทางนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนในฝั่งยุโรปวันนี้ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งแล้วก็จะมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์หรือถ้อยแถลงของในฝั่งเยอรมนีนะครับในค่ำคืนนี้ในฝั่งสหรัฐนะครับจะเป็นปัจจัยชี้นำผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในค่ำคืนนี้ครับถ้าตลาดมองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยได้ถึง2ครั้งนะครับการประมูลพันธบัตรเนี่ยก็จะมีการเสนออัตราดอกเบี้ยหรือบอนด์ยิลด์ในตลาดในระดับต่ำซึ่งเป็นปัจจัยบวกกับทองคำครับแต่ถ้าตลาดมองว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้จะเกิดเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยการประมูลพันธบัตรจะไม่ได้รับความสนใจอาจจะมีการต้องเสนอบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรในทิศทางที่สูงขึ้นนะครับปัจจัยดังกล่าวก็จะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของทองคำซึ่งการประมูลพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐอายุ3ปีจะเป็นปัจจัยสะท้อนทิศทางหรือโมเมนตัมของความเชื่อมั่นหรือทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนในระยะสั้นได้เป็นอย่างดีครับช่วงนี้นะครับ YLG Bullion and Future เนี่ยยังมีโปรแกรม Trading View ให้กับลูกค้าใช้ฟรีนะครับเพียงแค่สมัครเปิดบัญชี CME Group ก็สามารถดูกราฟ Trading View และก็สามารถส่งคำสั่งซื้อขายกับ YLG ได้นะครับถ้าใครสนใจจะลงทุนทองคำหรือสนใจจะ Go Inter ลงทุนในต่างประเทศแล้วใช้โปรแกรม Trading View ก็ติดต่อมาที่ YLG Bullion and Future นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ